Ducati Monster SP ปีศาจตัวเล็ก ความแรงยังโหดเหมือนเดิม ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light กลางวันก็เห็นชัด กลางคืนก็เด่นสว่างเต็มถนน ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงแปลกตา แต่สวยงามและลงตัว จอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้วแบบ Full Color มองข้อมูลได้ง่าย ไม่งง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดตั้งแยกออกมาจากไฟท้าย เคล็ดลับความเผ็ด เครื่องยนต์ L-Twin เก้าสามเจ็ด โหมดการขับขี่ปรับเปลี่ยนใหม่ ยังคงมีให้เลือกใช้ สาม โหมด Sport Road และ Wet โดยโหมด Wet เหมาะกับการขับขี่ใช้งานในสภาพถนนเปียกลื่น ระบบ ที ซี จะทำงานละเอียดกว่าโหมดอื่นๆ เพื่อไม่ให้ล้อหลังสไลด์จนเสียจังหวะ ส่วนโหมด Road และ Sport สามารถขับขี่ในเมืองได้เช่นกัน แต่จะแรงติดมือมากๆ หรือแรงจนสามารถขับขี่ในสนามแข่งได้เลยแหละครับ โดยแต่ละโหมดเราก็สามารถเข้าไปปรับตั้งตัวช่วยการขับขี่ทั้ง สี่ ตัวช่วย Ducati Quick Shifter ทำงานแบบ Up Down จะปิดหรือเปิดก็ได้ Ducati Traction Control ปรับได้ ห้า ระดับ เอ บี เอส ปรับตั้งได้ สี่ ระดับ โดยระดับ หนึ่ง เอ บี เอส จะทำงานแค่ล้อหน้า สำหรับสายโหด เบรกสไลด์ ท่อ Termignoni สองหนึ่งสอง ซุ้มเสียงดี แต่ปลายท่อแปลกๆ ตามมาตรฐานไอเสียยูโร ไฟว์ ในรุ่น เอส พี มีการเพิ่ม Launch Control ระบบล็อกรอบออกตัวสำหรับการแข่งขันหรือการออกตัวในสนามแข่ง เทคโนโลยีจัดเต็มอย่าง Quick Shifter แบบ Up Down ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เบาะแดงสวยหรู ดูแพงสมราคา สูง แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คนรูปร่างเล็กไม่ต้องกังวล ขาถึงแน่นอน ช็อคอัพหน้า Upside Down ของ Öhlins รุ่น เอ็น ไอ เอ็กซ์ สามสิบ ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ช็อคอัพหลัง Öhlins ติดตั้งมาหล่อๆแบบนี้สำหรับรุ่น Monster SP เท่านั้น คาลิเปอร์คู่หน้า Brembo Stylema สี่ ลูกสูบ คาลิเปอร์หลัง Brembo เช่นเดียวกัน สวิงอาร์มคู่ไม่ค่อยคุ้นตานักในรถ Ducati ถังน้ำมันความจุ สิบสี่ ลิตร พร้อมลวดลายเฉดแดงดำ หล่อดีนะเนี่ย test ระบบ ดี ดับเบิลยู ซี หรือ Ducati Wheelie Control ควบคุมองศาการยกล้อ ระดับหนึ่งจะยอมให้ล้อหน้าลอยได้แค่นี้เท่านั้น แล้วพบกันในคอลัมน์ Bike Walker นิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ฉบับที่ สี่สองหนึ่ง ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก